เอาต่อไปแกล้งขาหลังเจ็บครับ เดินซิกแซกซ้ายขวาซ้ายเอาคุยกันรู้แล้วครับขาหลังเหยียบกับระเบิดตุ้มโอ้โหกระเพกกระเพกไปเลยครับขาหลังเจ็บครับไปแล้วโอ้โหกระเพกกระเพกกระเพกเนี่ยสุนัขไทยหลักสุดท้ายเดินวกกลับมาครับ เนี่ยสุนัขไทยครับไทยแท้ๆครับไม่มีเชื้อแขกเชื้อจีนเชื้อฝรั่งปนครับแสงจันทร์นวลผ่องครับเดินมาแล้ว ต่อไปแกล้งขาหน้าเจ็บได้ไหม ขาหน้าเหยียบกับระเบิดครับ ตุ้มขาหน้าเจ็บ โอ้โหกระเพกกระเพกแล้วหาขาหน้าเจ็บครับไปแล้วไปแล้ว ขาหน้าเจ็บกระเพกกระเพกกระเพกครับเป็นสุนัขวัดถ้ำนะครับเจ้าวาดวัดถ้ำให้มานะครับเดิมทีเข้าวัดไม่ได้ครับที่วัดมีสุนัขไทยเยอะครับ สุนัขไทยเยอะเลยเข้าวัดไม่ได้เลยให้จ่าเอกไทยมาฝึกนะครับครับนี่ครับแต่ก่อนนี้มีขี้เลือดที่ครู ถามจริงๆใครปรับหน้าเขาหากันเนี่ยสุนัขกับครู อ๋อหมามันปรับเข้าหาเขาหรอเอาเข้าใจแล้วครับเอาเดี๋ยวดูนะครับ แล้วต่อไปครับยืนสูงครับใช้สองขาหลังครับรับน้ำหนักตัวครับโอ้โหยืนตัวตรงเป๊ะเลยครับเดิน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 ไปข้างหน้าครับเดินไปข้างหน้าครับเดินโอ้โหหักขวาครับหักพวงมาลัยขวาหักพวงมาลัยซ้ายครับครับแสงจันทร์นี่ยังโสดครับยังโสดครับ ยังศูนย์ดีครับโอ้โหเนี่ยขาหลังแข็งเป๊ะครับ ซ้ายหักพวงมาลัยหมดเลยครับหลักสุดท้ายครับ นี่ครับเด็กหญิงแสงจันทร์นวลผ่องครับเนี่ยยืนสูงตัวแข็งแรงมากครับขาหลังแข็งแรงมากครับโอ้โหเดินได้ยังไงครับหักระวังชนหลักครับ โอ้โหเดินเป๊ะเลยครับแข็งแรงมากครับสุดยอดจริงๆครับ สุนัขจะเก่งได้อย่างนี้ครับครูฝึกต้องเก่งจริงๆครับถึงทำครับทำยังไงครับสั่งให้สุนัขนั่งครับ นั่งครับนั่งเดี๋ยวดูพ่อบอกนะดูพ่อนะเดี๋ยวพ่อจะสอน เดี๋ยวดูไว้ดูไว้ดูไว้พ่อเคยผ่านวิวาไปแล้วก้มหัวต่ำๆเงี้ยลอดประตูวิวาโอ้โห อ๋อโสดบอกโสดอ๋อบอกว่าโสดโสดก้มหัวต่ำๆอย่างนี้ครับอันที่สองที่สามต่ำอันนี้นะครับบอกแสงจันทร์สามสถานีครับ สามอันนะบอกทำให้ดีนะครับคุยกันรู้เรื่องครับครูฝึกกับสุนัขนั้นอยู่ด้วยกันมานานครับครูฝึกนั้นกินมาม่าครับสุนัขกินปลากระป๋องครับครูฝึกนอนข้างบนสุนัขนอนข้างล่างครับก้มหัวต่ำๆอ๋อก้มไปได้ครับระวังหัวโขกประตูครับก้มต่ำๆก้มต่ำๆก้มลงครับก้มก้มก้มอุ้ยระวังหัวโขกประตูนะครับก้มต่ำๆอันสุดท้ายก้มต่ำสุดเลยครับระวังอย่าให้หัวโขกประตูนะโอ้โหผ่านไปได้ครับโอ้โหผ่านไปได้ยังไงครับ สุดยอดจริงๆครับสุนัขไทยตัวนี้ครับ ไม่ธรรมดาหนูขอทางนี้เดี๋ยวก็เจ๋งไม่มีสมาธินะครับเดินมาบนหลักครับครับเดินด้วยขาทั้งสี่ต้องมีความสัมพันธ์ครับขาทั้งสี่ต้องมีความสัมพันธ์ครับขาใดขาหนึ่งหล่นก็หล่นครับโอ้โหหลักก็ยุบยับยุบยับครับหลักก็ไม่มีความแน่นเลยครับ ไขนะช่างทำมาแกล้งสุนัขตะเกินครับเดินขาเดินมานี่เลยครับต่อไปครับเดินข้ามลำน้ำครับข้ามทางเชือกครับรัฐทหารตำรวจเราไปลาดตระเวนหาข่าวพิสูจน์ทราบครับเดินไปทางน้ำไม่ได้ครับต้องไปทางเชือกครับน้ำไหลเชี่ยวครับน้ำตกน้ำไหลแรงครับต้องไปทางเชือกครับเกาะเชือกให้ดีนะครับก๋วยเจ๋งมาเร็วๆก๋วยเจ๋งมาเร็วๆตายเชือกไว้ครับปล่อยเลยครับไปเดี๋ยวตายเชือกไปนะครับมาเลยครับ เดินมาเลยครับโอ้โหต้องดูต้องมีสมาธิดีๆนะครับเกาะเชือกให้ดีนะครับระวังหล่นลงน้ำนะครับเดินมาดีๆครับเดินต้องมีสมาธินะครับทรงตัวดีๆครับเดินมาเรื่อยๆครับเดินมาเรื่อยๆโอ้โหจะรอดไหมเนี่ยเชือกก็หย่อนยวบยับยวบยับโอ้ยกวยเจ๋ง ระวังตลิ่งลื่นนะอ๋อ ผ่านมาได้ครับโอ้โหกวยเจ๋งครับตัวต่อไปครับEQ ครับครับเมื่อกลางวันนี้ออกรวมเด็ดสะเก็ดข่าวไปแล้วครับตัวโชว์หนึ่งรอบครับเนี่ยไม่นุ่งกระโปรงให้ไม่ยอมทำงานครับตั้งแต่จะมีพฤติกรรมเบี่ยงเบนครับน่าจะเป็นสุนัขตุ๊ดครับส่วนท่านที่ทำบุญทำกุศลขอให้ท่านร่ำรวยไปแล้วเท่าทวีคูณครับนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับเงินทุกบาททุกตังค์ที่ท่านบริจาคก็จะนำไปเป็นค่าอาหารเสริมค่ายาให้กับสุนัขเลยครับต่อไปครับเอาหัวต่อไปครับเดินถอยหลังครับถอยหลังนะครับถอยหลังครับต่อไปครับจะใช้สองขาหน้าเดินเอาหัวทิ่มลงให้เราดูครับท่านที่มีกล้องนะครับครับท่านที่มีกล้องครับ ครับท่านที่มีกล้องเอาหัวทิ่มลงเดินครับไปแล้วครับเอาหัวทิ่มลงเดินไปแล้วครับท่านที่มีกล้องถ่ายภาพไว้ดูครับนี่ครับ EQ ครับใช้สองขาหน้าเดินเอาหัวทิ่มลงครับเดินไปเรื่อยๆครับเดินวกกลับมาครับส่วนท่านที่ทำบุญทำกุศลขอให้ท่านร่ำรวยไปแล้วเท่าทวีคูณครับนอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนเงินล้านนะครับเงินทุกบาททุกตังค์ที่ท่านบริจาคก็จะนำไปเป็นค่าอาหารเสริมค่ายาให้กับสุนัขครับ EQ ครับใช้สองขาหน้าเดินครับครับท่านที่ดูไม่ทันครับดูขวาซ้ายแกล้งเจ็บขาหน้าครับ EQ ทำ EQ ก็ทำได้ครับแสงจันทร์ทำได้ EQ ก็บอกว่าทำได้เหมือนกันครับเดินมาเรื่อยๆครับกระเพกกระเพกกระเพกพันชิวาว่าครับตัวนี้ครับทำการสาธิตโดยสิบเอกทักษิณสถาวรครับเดินไปเรื่อยๆครับเดินไปเรื่อยๆครับต่อไปครับ ยืนสูงครับยืนสูงซ้ายขวาซ้ายขวาไปครับเดินแฝงแขนไปด้วยครับ พลิกซ้ายขวาซ้ายขวาไปครับเดินแฝงแขนมาถึงหลักสุดท้ายเดินวกกลับครับครับส่วนท่านที่ทำบุญทำกุศลตอนนี้บุญกุศลรออยู่ที่ด้านหน้าท่านแล้วเราอย่าได้ลังเลครับเราก็มาทำบุญทำกุศลกันครับงวดที่แล้วครับครูฝึกนะครับกำลังฝึกสุนัขนี้โดน2ตัวเต็มๆครับ ครับแกบอกว่าอย่าไปบอกใครนะครับแกกลัวคนที่บ้านรู้นะครับEQ ระวังให้ดี ไป EQ ขวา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 ซ้าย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 ขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายขวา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 ซ้ายซ้ายซ้ายวกกลับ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 ขวาขวาขวา ซ้าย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 ขวาขวาขวาซ้ายซ้ายซ้ายขวาขวาขวาซ้ายซ้ายอู้ระวังตัวหลักโอ้โหรอดฟุกฟุก ก็เจ๋งไปเลยครับ รอบที่10แล้วครับไปโดด สั่งให้โดดครับ บนทุบๆเดินนะโอ้โหไม่ยอมโดดถ้าได้ยินเสียงตบมือดังๆถึงจะโดดครับเป็นสุนัขที่บ้ายอครับทั้งครูฝึกและสุนัขต่างก็บ้ายอพอๆกันครับ ก็เจ๋ง ได้ยินคำชมแล้วโดดโอ้โหไม่ยอมโดดถ้าไม่โดดนี่อายเขานะอายคนกรุงเทพนะ โอ้โหสั่งมาจากบ้านนอกครับไม่โดดนี่อายเขานะ โดดนะครับมาสั่งให้โดดวกกลับมาครับ ครับโดดวกกลับมาครับโดด มองหาอะไรกินอยู่นะ สั่งให้โดดมานะครับ สั่งให้หมอไม่มีพื้นที่โดดใช่ไหมครับโดดนะครับ สั่งให้โดดนะครับครับส่วนท่านที่ทำบุญทำกุศลขอให้ท่านร่ำรวยไปแล้วเท่าทวีคูณครับต่อไปให้โดดวงไฟครับไฟจริงๆครับไฟร้อนๆครับครับไฟจริงๆครับไฟร้อนๆครับครับเดี๋ยว ให้โดดวงไฟถ้าเราไปที่นครปฐมครับเห็นหมูย่างเยอะครับเดี๋ยวโดดไม่ผ่านเรามาดูหมาย่างกันบ้างครับ ครับท่านต่อไปก็มองดูรู้ได้โดยดวงตาครับเป็นประจักษ์พยานยืนยันว่าสุนัขเป็นสัตว์ที่มีความเชื่อสัตว์จงรักภักดีครับไฟร้อนๆครับไฟจริงๆครับโอ้โหรอให้ไฟดับก่อนโอ้โหไฟมันร้อนพ่อ ไปเลยครับก๋วยเจ๋งครับโดดนะครับครับต่างให้โดดครับ ครับต่างให้โดดครับต่างให้โดดวกกลับมาครับ ครับต่างให้โดดวกกลับมาครับโดดนะครับนี่ครับแหมก๋วยเจ๋งครับตัวเล็กๆครับแต่ใจถึงครับครับสำหรับรอบนี้การสาธิตก็คงจะขอ